วันนี้เราก็จะพามาดูการซ้อมขบวนแห่ ขันโตก วันช้างไทยนะครับ เป็นขันโตกผลไม้ ที่จัด ขึ้นในวันช้างไทยนะครับ วันที่ 13 มีนาคม 2568 แต่ว่า วันนี้ก็จะมาดู บรรยากาศในการซ้อมนะครับ การซ้อมพิธีเปิด แล้วก็ซ้อมขบวนแห่ นี่ครับ ขบวนนักแสดงของเรานะครับกำลัง ซ้อมขบวน ซึ่งเป็นขบวนแห่ขันโตก วันนี้ก็เลยพาทุกคนมาชมบรรยากาศในการซ้อม ขบวนแห่ นี่ก็เป็นขบวนแห่สวยๆ ก็เป็น ขบวนแห่พิธีเปิดวันช้างไทยนะครับ ก่อนที่เราจะมีพิธีเปิดนะครับ เราก็ต้องมีการซ้อมก่อนนะครับ ซ้อมขบวน ซ้อมการแสดง สำหรับพิธีเปิด นี่ก็เป็นขบวน น้องๆนักแสดงนะครับที่ กำลังซ้อมขบวนพาเหรด นี่ครับเป็นขบวนฟ้อนสวยๆนะครับ นี่ครับก็จะมีทั้งป้าย มีขบวน คนฟ้อนรำนะครับ ก็เป็นการจัดเตรียมงาน จัดเตรียม การแสดงพิธีเปิดวันช้างไทย วันนี้ก็ได้นำบรรยากาศในการฝึกซ้อมนะครับ การซ้อมพิธีเปิดมาให้ทุกคนได้รับชมกัน แล้วก็จะมี รถขบวนแห่นะครับ ซึ่งเป็นรถ แห่ผลไม้นะครับ เป็นรถที่ บรรทุกผลไม้แล้วก็มีความสวยงามนี่ก็เป็นการแสดงนะครับใน ที่ใช้ในพิธีเปิดนะครับ ก็มีน้องๆนักแสดงครับที่ กำลัง ร่ายรำ ในท่วงท่าที่สวยงาม นี่ครับได้นำบรรยากาศการฝึกซ้อมให้ทุกคนได้รับชม นี่ครับการฟ้อนรำก็มี ความอ่อนช้อยสวยงาม ความสนุกสนาน นี่ครับ การฝึกซ้อมก่อนที่จะถึงวันจริงนะครับ ก็ ต้องมีการฝึกซ้อมให้ ได้ ถึงความเข้าใจนะครับ ความเข้าใจในการ แปรขบวน และความพร้อมเพรียงสวยงาม ซึ่งวันช้างไทยเราก็ได้จัดทำกันทุกปีนะครับ แล้วก็มีความยิ่งใหญ่ อลังการ นี่ครับบรรยากาศในการฝึกซ้อมในการ เตรียมความพร้อมที่นำให้ทุกคนได้รับชม นี่ครับก็เสร็จสิ้นนะครับพิธี การซ้อมการแสดง งานเปิดวันช้างไทย นำบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ